เมื่อวานนี้พากันขึ้นภูไปหาเก็บเห็ดก็เลยพากันไปแวะเอาผักหนามมาเฮ็ดกินเพราะว่ายายนี่คิดอยากบ่ได้กินโดนแล้วนะก็เลยคิดอยากปีที่แล้วพากันขึ้นภูมาหาเก็บเห็ดก็พากันมาแวะเก็บเอาคือกันได้ยอดผักหนามแต่ปีที่แล้วนี่ยอดก็บ่ค่อยหลายคือปีนี้ดอกยายคิดว่ามีแต่ยอดอ่อนๆอวบๆเอาไปนึ่งใส่ปลากินคือสิแซ่บหรือว่าสิเอาไปผัดใส่น้ำมันหอยกินนี่ก็สิแซ่บคือกันพ่อบ้านข่อยเลามักมักกินแต่ยอดผักหนามไปเห็นอยู่ตลาดจังซี่เลาก็ซื้อมากินดีๆส่วนตัวยายนี่ก็บ่ค่อยมักกินปานใดดอกแต่ก่อนนี่แต่ว่าทุกมื้อกินนำเลาแล้วเพราะว่าเลาพากินดูนะเอาใหม่ๆแบบนี้ไปเฮ็ดกินคือสิแซ่บมื้อแลงคิดว่าสิบ่ได้เฮ็ดดอกก็สิมื้ออื่นเช้าพู้นละว่าค่อยสิเฮ็ดกินเพราะว่ามื้อแลงนี่ยายก็มีกับข้าวกินแล้วก็สินึ่งเห็ดกินกับตำแจ่วละว่ามื้อแลงก็ได้เพราะว่านึ่งเห็ดกินกับตำแจ่วสิยายก็คิดอยากกินมาหลายมื้อแล้วคือกันเป็นผักหนามที่เกิดเองตามธรรมชาติเพราะว่ามันเกิดอยู่เทิงภูนะยายก็เลยคิดว่ามันเกิดเองธรรมชาติพากันมาหาเก็บเห็ดยามใดจังซี่ก็สิพากันมาแวะเก็บตลอดนั่นล่ะป่าก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกว่าผักหนามมาเก็บยามใดจังซี่ก็พอได้อยากได้กินซื่อๆแต่ก่อนนี่พากันมาพ้อใหม่ๆก็รู้สึกว่าป่าใหญ่กว่านี้ดอกแต่ว่าทุกมื้อมันเป็นหยังคือน้อยลงบัวได้หลายเติบอยู่ดอกยอดผักหนามปกติแล้วพากันขึ้นมาเก็บจังซี่ก็บ่เคยได้หลายปานนี้จักเทื่อแต่ว่ามื้อนี้ได้หลายหลายสงสัยเขาเจ้าบ่ทันพากันขึ้นมาเก็บนะก็เลยพากันได้หลายบัดนี้ก็ตัดภาพมาช่วงตอนเช้าก็สิเอาผักหนามที่ได้มามื้อวานนี่ล่ะมาล้างทำความสะอาดออกดีๆซะก่อนค่อยจะไปเฮ็ดกับข้าวว่าสินึ่งใส่ปลาแล้วก็สิผัดใส่หมูพร้อมยอดอ่อนดีดีผัดใส่น้ำมันหอยกินคือสิแซ่บพ่อบ้านข่อยตอนแรกก็ว่าสิท่ากินนำเฮาอยู่เด้เอาไปมาก็กินอย่างอื่นก่อนแล้วว่าเราบ่อยากท่าย้านมันนานแล้วโพดว่าซั่นเราว่าเอาไปหาเกี่ยวหญ้ามาให้ลูกชายของเราตอนเช้าแบบนี้เราก็สิบ่ค่อยมักท่ากินข้าวเช้านำยายเด้ส่วนยายสิเฮ็ดแล้วสิก็ใช้เวลาโดนเติบคักอยู่นะส่วนสิเฮ็ดกับข้าวเช้าแล้วตื่นขึ้นมาตอนเช้าจังซี่ก็สิมาหาซักผ้าซักแพรแล้วก็สิทำความสะอาดบ้านแล้วก็สิไปหาล้างถ้วยล้างจานให้มันเรียบร้อยเบิดทุกอย่างซะก่อนเด้ค่อยสิมาหาเฮ็ดกับข้าวบ่ได้ฟ้าวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำตอนเช้าเพราะว่าก็บ่มีลูกท่ากินนำนะก็เลยบ่ได้ฟ้าวส่วนพ่อบ้านของเราก็สิกินอาหารตั้งแต่มื้อคืนพุ่นละก่อนแล้วค่อยไปหาเกี่ยวหญ้ามาให้ลูกชายของเรากินบ่หลายดอกกินฮองท้องไว้ก่อนกลับมาจากเกี่ยวหญ้าให้ลูกชายจังซี่เราก็สิมาหากินกับข้าวที่ยายเฮ็ดไว้ล้างทำความสะอาดผักหนามเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็สิไปผัดผัดมื้อนี้ก็สิผัดใส่หมูแล้วผักหนามอีกส่วนหนึ่งยายก็นึ่งใส่ปลาแล้วนึ่งใส่ปลาเจแม่ไข่แล้วก็ไข่เต็มท้องแล้วก็เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพ่อบ้านของเราไปตึกแหมาได้จังซี่ยายก็สิคั่วใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็หมักไว้พอบัดนี้วิธีการผัดผักหนามใส่น้ำมันหอยสูตรยายปอนี่ก็สิเอาผักหนามนี่ไปลวกซะก่อนได้ค่อยสิเอามาผัดถ้าเฮาบ่ไปลวกจังซี่เอามาผัดจังซี่ยายว่ามันสิออกรสชาติคันๆนะแต่ก่อนนี่พากันได้ยอดผักหนามมาจังซี่ก็พากันผัดกินเลยเด้กินเบิ่งจังซี่ก็แซ่บอยู่ดอกเวลากินแล้วจังซี่ยายว่ามันอยากออกคันๆปากอื่นนี่ก็บ่รู้ว่าคันบ่คันดอกส่วนตัวยายนี่คันอีหลีแต่ว่าทุกมื้อก็บ่คันแล้วเพราะว่ายายเอาไปลวกซะก่อนนะค่อยเอามาผัดเฮ็ดกับข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนึ่งปลานี่ก็เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บกินผู้เดียวอีกคือเก่าแล้วมื้อนี้ยายปอก็ได้พ่อบ้านข่อยก็บ่ทันได้ใกล้ว่าสิมาอยู่ก็บ่รู้ว่าสิเอิ้นกับข้าวเช้าหรือว่ากับข้าวเที่ยงดอกว่าเพราะว่าตอนนี้มันก็ใกล้สิเที่ยงแล้วเหลือเวลาอีกประมาณสามสิบนาทีนี่ก็สิเที่ยงแล้วบ้านข่อยนี่ก็บ่รู้ว่าสิมายามใดโทรไปหาก็ว่าเจ้าของอยู่ในโคกหารอเบิ่งเห็ดปวกจะข้าวก่อนหามันออกว่าซั่นแล้วว่าแต่ละมื้อแต่ละเว้นถ้าเราบ่ได้ไปหาอยากหากินจังซี่เราก็สิบ่เป็นตาอยู่เด้พ่อบ้านข่อยถ้าเราบ่ได้ลงแกงสิเราก็ขึ้นภูหาแนวอยากแนวกินของเราคือเก่าว่านี่ขึ้นภูไปหาเก็บเห็ดกลับลงมาเมื่อยเราก็เลยบ่ลงแกงเด้แต่ว่ามื้อนี้คิดว่าอด